ถัดมาเป็นแบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด นะครับ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสูตรโมเลกุล แล้วก็ชื่อสารโควาเลนต์นะครับ ทีนี้การจะเรียกชื่อสารโควาเลนต์ได้นั่นนะมีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจำให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะจำได้แล้ว เราเรียกสิ่งนี้ว่า Greek prefix Greek prefix เนี่ยเป็นการระบุจำนวนอะตอมของธาตุโดยใช้ภาษากรีกนะครับ prefix แปลว่าข้างหน้าคือเราจะเอามันไปอ่านข้างหน้าของธาตุนั่นเอง แต่มีข้อยกเว้นว่าถ้าธาตุตัวแรกมีเพียงอะตอมเดียวเนี่ยเราไม่ต้องอ่าน Greek prefix เราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น Greek prefix มีอะไรบ้างนะ ก็ควรจะจำให้ได้หนึ่งคือโมโน สองได สามไตร สี่เตตระ ห้าเพนตะ หกเฮกซะ เจ็ดเฮปตะ แปดออกตะ เก้าโนนะ แล้วก็สิบเดคะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจำ Greek prefix ตรงนี้ได้ การอ่านชื่อสารโควาเลนต์เป็นเรื่องที่ง่ายมาก รวมทั้งการเขียนสูตรโมเลกุลด้วยนั่นเองนะครับ ที่โจทย์ข้อที่หนึ่งเขาให้เรียกชื่อครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่คล่องนะฮะครูแนะนำว่าให้เราดึงจำนวนอะตอมมาไว้ข้างหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวอ่านตามนั้นนะครับ เงื่อนไขบอกแล้วว่าถ้าหนึ่งข้างหน้าเราไม่อ่าน ดังนั้น เอ็น โอ เนี่ยเวลาอ่านให้เรามองแบบนี้ครับ เป็น N แล้วก็ หนึ่ง โอ นะครับ แต่ถ้าตัวหลังเวลาอ่านเราต้องลงท้ายด้วย I เสมอ เพราะฉะนั้นตัวแรกก็เลยอ่านว่าเป็นไนโตรเจน และหนึ่งก็คือโมโน ออกซิเจนต้องลงท้ายด้วย I ก็เลยเปลี่ยนเป็นออกไซด์ ดังนั้นก็อาจเป็นไนโตรเจนโมโนออกไซด์ แต่ในกรณีที่ O กับ O เจอกันนะครับ เขามักจะตัด O ทิ้งไปตัวหนึ่ง ก็เลยอ่านเหลือแค่ว่าไนโตรเจนมอนอกไซด์นั่นเองนะครับ ถัดมาทางขวาเป็น เอ็น สอง โอ ก็ให้ดึงมาข้างหน้าเห็นไหมคราวนี้จะเป็น สอง เอ็น และกับ หนึ่ง โอ ก็อ่านตามนี้ได้เลยนะครับ สอง เอ็น ก่อนก็จะเป็น สอง คือได ไดไนโตรเจน หนึ่งก็โมโนเหมือนกันครับ O ท้ายเสียงเปลี่ยนเป็น I ทุกครั้งนะครับสำหรับธาตุตัวหลัง มันก็เลยอ่านเป็นไดไนโตรเจนโมโนออกไซด์หรือจะตัด O ตัวหน้าทิ้ง อ่านแค่ว่าไดไนโตรเจนมอนอกไซด์ก็ได้ครับโมเลกุลถัดมา เอ็น สอง โอ สาม ก็จะเป็น สอง เอ็น กับ สาม โอ ถูกไหมครับ คราวนี้มี สาม เพิ่มขึ้นมาแล้ว คือคำว่าไตรแล้วนะครับ ดังนั้น เอ็น สอง โอ สาม ก็จะอ่านเป็น สอง เอ็น คือไดไนโตรเจนนะครับสามคือไตรนะออกซิเจนเปลี่ยนท้ายเสียงเป็น I ก็จะเป็นไดไนโตรเจนไตรออกไซด์ครับ และสุดท้ายครับ เอ็น สอง โอ ห้า ก็แปลงมาเป็น สอง เอ็น กับ ห้า โอ นะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไม่แปลงแล้วนะครับ มันมี ห้า เพิ่มขึ้นมา ห้า คือเพนตะ เขาให้จำว่าปากกา ห้า บาทนะครับ ปากกาคือเพน มันเพนตะก็คือ ห้า ดังนั้น เอ็น สอง โอ ห้า ก็อ่านเป็น สอง เอ็น คือไดไนโตรเจน ห้า ก็คือเพนตะ O ตัวสุดท้ายลงท้ายว่า I เหมือนกัน ก็เป็นไดไนโตรเจนเพนตะออกไซด์นะครับ แต่ว่า A กับ O มันก็ใช้หลักการเดียวกับ โอ โอ ครับ สามารถตัด A ตัวนี้ทิ้งได้ ดังนั้นเราก็อาจจะอ่านสั้นลงว่าเป็นไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ก็ได้นะครับ นั่นคือโจทย์ข้อที่หนึ่ง โจทย์ข้อที่สองเนี่ยทำสลับกันเลยคืออันไหนให้สูตรให้เราเรียกชื่อ อันไหนเป็นชื่อก็ให้เขียนสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่หนึ่งก่อน คาร์บอนหนึ่งตัวนะครับ ก็หนึ่งข้างหน้าไม่อ่าน คาร์บอนเลยสี่คือเตตระ คลอรีนก็ลงท้ายว่า I ก็เป็นคลอไรด์ดังนั้น ซี ซี แอล สี่ ก็จะอ่านว่าคาร์บอนเตตระคลอไรด์ครับ ส่วนถ้าให้ชื่อแล้วเขียนสูตรก็ตรงๆเลยนะครับ แต่ว่า prefix อย่าลืมเอาไปห้อยข้างหลังงั้นซีนอนก็คือ เอ็กซ์ อี นะเตตะไปห้อยสี่ฟลูออไรด์คือฟลูออรีน ก็เขียนเป็น เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ นะครับโบรมีน บี อาร์ เพนตะคือห้าไปห้อยข้างหลังฟลูออไรด์ก็คือฟลูออรีน ดังนั้นโบรมีนเพนตะฟลูออไรด์ก็เป็น บี อาร์ เอฟ ห้า นั่นเองครับโมเลกุลถัดมา พี เอช สาม ก็อ่านเป็นฟอสฟอรัสครับสามคือไตรไฮโดรเจนเปลี่ยนเป็น ไอ ก็ไฮไดรด์ครับฟอสฟอรัสไตรไฮไดรด์ สองจุดห้า ครับแอนติโมนีคือ เอส บี ไตรโบรไมด์ก็ บี อาร์ สาม ครับ เอส บี บี อาร์ สาม เอส อี เอฟ หก เอส อี คือธาตุซีเลเนียม หกตัวห้อยดึงขึ้นมา หกคือเฮกซะฟลูออรีนก็เปลี่ยนเป็นฟลูออไรด์ก็อ่านเป็นซีเลเนียมเฮกซะฟลูออไรด์นะครับ สองจุดเจ็ด ไดซิลิคอน เอส ไอ สอง เฮกซะหกนะโบรไมด์ บี อาร์ ก็จะเป็น เอส ไอ สอง บี อาร์ หก ไดซิลิคอนเฮกซะโบรไมด์ครับโมเลกุล สองจุดแปด เป็น พี สอง โอ ห้า สอง พี ก่อนก็จะเป็นไดฟอสฟอรัส ห้าเพนตะ O ก็ตัด A ทิ้งได้นะครับ ก็อ่านเป็นเพนท็อกไซด์เลย ไดฟอสฟอรัสเพนท็อกไซด์ สองจุดเก้า ครับ ไดฟอสฟอรัสไตรซัลไฟด์ ก็จะเป็น พี สอง ไตรคือสามซัลไฟด์คือซัลเฟอร์ เป็น พี สอง เอส สาม สองจุดสิบ ไดไนโตรเจนเพนตะฟลูออไรด์ ก็จะเป็น เอ็น สอง นะครับ ขอโทษไดไนโตรเจนเพนตะซัลไฟด์ครับ ซัลไฟด์คือซัลเฟอร์ห้าตัวนะฮะ เอ็น สอง เอส ห้า ครับ ตรงนี้ไม่ยากนะครับ ถัดไปสุดท้ายละ ย้อนกลับไปเรื่องแรกครับ ให้เขียนโครงสร้าง หรือสูตรโมเลกุลเนี่ยนะฮะ โครงสร้างลูอิส ตามกฎออกเตตพร้อมทั้ง เรียกชื่อด้วยนะครับ ว่าชื่ออะไร ดังนั้นหลักการที่เราเคยทำไปในแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้นะครับ จะรู้ได้ไงว่าธาตุตัวนั้นสร้างเท่าไหร่ก็คือต้องดูว่าอยู่หมู่ไหนและขาดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นอาร์เซนิกหรือสารหนูกับคลอรีน เอ เอส เนี่ยอยู่หมู่ห้าขาดอีกสามครบแปดก็สร้างได้สามพันธะ หมู่เจ็ดมีเจ็ดและขาดหนึ่งสร้างได้แค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นสูตรก็จะต้องเป็น เอ เอส ซี แอล สาม อ๋อข้อนี้ให้เขียนแต่สูตรโมเลกุลครับ ไม่ต้องเขียนโครงสร้างลูอิส แต่ถ้าเราอยากทดสอบตัวเองนะครับ ทบทวนตัวเองลองเขียนดูก็ได้ เอ เอส ห้า ซี แอล สาม คูณเจ็ด ก็จะเป็น ยี่สิบหก ดังนั้นก็เขียน เอ เอส ตรงกลางครับ ซี แอล รอบๆ แล้วก็ใส่พันธะเดี่ยว แล้วก็ใส่ ซี แอล ให้ครบออกเตต ก็คือเติมอีกหก ดังนั้นเราก็ใส่ไป แปด สาม ยี่สิบสี่ จาก ยี่สิบหก ก็ใส่อีกสองตรงกลาง ก็เป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของ เอ เอส ตอนนี้ เอ เอส ก็ครบออกเตต นะครับ ตามที่โจทย์บอก ข้อ สามจุดสอง ครับ ซิลิคอนกับฟลูออรีน ซิลิคอนก็คือ เอส ไอ ฟลูออรีนเป็น F นะฮะ เอส ไอ หมู่สี่ขาดสี่ครบแปดนะครับ ฟลูออรีนหมู่เจ็ดขาดหนึ่ง นะฮะ สูตรโมเลกุลก็เลยเป็น เอส ไอ เอฟ สี่ ครับ ถ้าอยากเขียนโครงสร้างก็ เอส ไอ สี่ บวก สี่ เอฟ เป็น เจ็ด รวมเป็น สามสิบสอง อิเล็กตรอน ก็จะมีซิลิคอนตรงกลางแล้วก็ฟลูออรีน สี่ข้าง ใส่พันธะเดี่ยว แล้วก็ใส่ให้ฟลูออรีนอีกเจ็ด ก็นับดูนะครับ ก็จะพบว่าเราใส่ไป แปด สี่ สามสิบสอง ครบพอดีนะครับ ซิลิคอนก็เป็นไปตามกฎออกเตต ถัดมาสุดท้ายเรื่องของชื่อนะครับ ศูนย์โมเลกุลหรือสารโคเวเลนต์เหล่านี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ตัวแรกก่อน เอ เอส เอส สาม เอ เอส ก็คืออาร์เซนิก นะครับ ตัวห้อยดึงขึ้นมาใช่ไหม สามคือไตร ซี แอล คือคลอรีนเปลี่ยนเป็น I ก็เลยอ่านว่าอาร์เซนิกไตรคลอไรด์ นะครับ สามจุดสอง เอส ไอ เอฟ สี่ เอส ไอ มีตัวหนึ่งก็คือซิลิคอน สี่ ดึงขึ้นมาคือเตตรา F ฟลูออรีนก็เปลี่ยนเป็นฟลูออไรด์ ครับ ชื่อก็เลยเป็น ซิลิคอนเตตราฟลูออไรด์นั่นเอง สำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ